สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดเกี่ยวกับคุณในตอนนี้คืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Empress พลังงานของคนธาตุดิน สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมาธาตุดินขึ้นมา4ใบเลยเนาะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงจริงใจมีความยุติธรรมชัดเจนเด็ดขาดคำไหนคำนั้นจิตใจดีรักใครรักจริงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการทะเลาะเท่าไหร่ชอบพูดคุยชอบเจรจามากกว่านะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างคนที่อยู่ในใจของคุณคนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขาเขาจะเป็นใครนะคะ ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Tower นะคะพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะแล้วก็ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของเขาค่อนข้างสวิงนิดนึงเนาะมีหลายอารมณ์มากๆนะคะยามจะอ่อนหวานก็คืออ่อนหวานอ่อนโยนโรแมนติกขี้อ้อนมากๆแต่หากว่าโมโหขึ้นมาก็คือพร้อมเป็นฟืนเป็นไฟพร้อมที่จะโวยวายทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเป็นคนที่มีความรักที่ชัดเจนมากๆรักจริงหวงจริงหึงจริงนะคะแต่ก็พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันเพราะเขารักมากนะคะไม่ว่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามก็พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันไม่ปล่อยมือจากกันแม้จะมีเรื่องไม่เข้าใจกันก็พร้อมที่จะพูดคุยพร้อมจะปรับใจพลังงานที่ขึ้นมามีอย่างเดียวที่จะทำให้เขาโมโหโวยวายแล้วก็ปล่อยมือจากคุณหรือว่าทิ้งคุณไปก็คือความหึงความหวงความเจ้าชู้ความไม่มั่นคงต่อหัวใจในจิตใจนะคะอย่างเดียวที่คนคนนี้จะไม่ยอมก็คือความเจ้าชู้นั่นเองอย่างอื่นเขาพร้อมจะอดทนพร้อมจะสู้ไปด้วยกันนะคะเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณคืออะไรนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณเกี่ยวกับคุณคืออะไร การปล่อยเขาการทิ้งเขาแล้วก็การ หนีไปมีอิสระนั่นเองก็คือกลัวการเลิกลากับคุณนั่นเองนะคะ ความห่างไกล การรอคอย ความไม่มั่นคง ความไม่แน่ใจนะคะ Strength นะคะ คุณคือเจ้าของหัวใจของเขา คุณคือคนที่รู้ใจเขามากที่สุดนะคะ เขากลัวจะสูญเสียคนที่เขารักมากที่สุดนั่นเอง The World นะคะ คนที่เข้าใจเขามากที่สุด คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสบายใจที่สุด ปลอดภัยที่สุดนะคะ The Lover นะคะ คนที่เขารัก คนที่เขาตกหลุมรัก อยู่ในห้วงรักด้วยนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักคุณจริงๆ รักด้วยหัวใจ แล้วก็ขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจมากๆนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดเกี่ยวกับคุณก็คือ กลัวว่าคุณจะทิ้งเขา กลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่น กลัวว่าเขาจะสูญเสียคุณไปให้กับคนอื่นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาชัดเจนมากๆว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหน คุณสำคัญสำหรับเขามากมายขนาดไหน สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือกลัวคุณจะไม่รัก กลัวคุณจะเปลี่ยนไป กลัวว่าเขาจะสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะ